ครับ ผมชื่อนายประกิต พันธ์สุนันนนท์ นักวิชาการหลักประกันสุขภาพ ปฏิบัติงานประจำอยู่ที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตสิบ อุบลราชธานีครับ
สามสี่
ครับสำหรับช่วงนี้นะครับจะเป็นการชี้แจงในเรื่องของแนวทางการบริหารงบบริการฟื้นฟูสมรรถภาพด้านการแพทย์ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วัตถุประสงค์ของงบนี้นะครับก็คือเพื่อให้คนพิการได้รับอุปกรณ์เครื่องช่วยคนพิการตามความจำเป็นอย่างทั่วถึงและครอบคลุม คนพิการผู้สูงอายุที่จำเป็นได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพด้านการแพทย์ ผู้ป่วยที่จำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพด้านการแพทย์ ได้รับบริการด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพด้านการแพทย์อย่างต่อเนื่อง ทั้งหน่วยในหน่วยบริการและในชุมชน วัตถุประสงค์ที่สามนะครับ เรื่องของส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือระหว่างหน่วยบริการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรคนพิการ องค์กรภาคีที่เกี่ยวข้อง และชุมชน ในการพัฒนารูปแบบ การดูแลช่วยเหลือสนับสนุน และให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพแก่กลุ่มเป้าหมายร่วมกันทั้งในหน่วยบริการและในชุมชนอย่างยั่งยืนนะครับ สำหรับบริการฟื้นฟูและอุปกรณ์ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ กลุ่มเป้าหมายก็จะมีอยู่ สาม กลุ่ม นะครับ ก็คือกลุ่มคนพิการสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ นะครับ แล้วก็เป็นผู้สูงอายุนะครับ ที่จำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟู แล้วก็ผู้ป่วยที่จำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟู นะครับ สำหรับบริการนะครับ จะมีอยู่ เก้า บริการหลักๆนะครับ ก็คือกายภาพบำบัด กิจกรรมบำบัด แก้ไขการพูด จิตบำบัด พฤติกรรมบำบัด ฟื้นฟูการได้ยิน ฟื้นฟูการมองเห็น ดูแลการส่งเสริมการพัฒนาการเด็ก และก็การฉีดยาฟีนอลเพื่อลดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อนะครับ ทั้งนี้จะมีเรื่องของกายภาพบำบัดและกิจกรรมบำบัดที่รวมไปถึงการจัดบริการในชุมชนร่วมด้วยนะครับ สำหรับบริการที่เพิ่มเข้ามานะครับ ตั้งแต่ปี หกสี่ ก็คือเรื่องของการฝึกทักษะการดำรงชีวิตอิสระนะครับ ที่เรียกชื่อย่อว่า ไอ แอล นะครับ บริการนี้เป็นบริการที่จัดโดยศูนย์บริการคนพิการทั่วไปนะครับ แล้วก็เรื่องของการฝึกใช้ไม้เท้าขาวนะครับ หรือที่เรียกว่า โอ เอ็น เอ็ม นะครับ สำหรับบริการอุปกรณ์คนพิการนะครับจำนวน เจ็ดสิบหก รายการนะครับ ได้แก่พวกอุปกรณ์ทางการเคลื่อนไหว พวกแขนเทียมขาเทียม อุปกรณ์ทางการได้ยิน อุปกรณ์ทางการมองเห็น และก็รองเท้าคนพิการหรือเครื่องช่วยอื่นๆนะครับ อันนี้จะเป็นการจัดบริการเฉพาะกลุ่มคนพิการ นะครับ เท่านั้นนะครับ บริการฟื้นฟูสมรรถภาพด้านการแพทย์ระยะกลางนะครับหรือที่เราเรียกสั้นๆว่า ไอ เอ็ม ซี อันนี้ก็เป็นอีกบริการหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ การจ่ายนะครับจะจ่ายตามเบิกแต่ไม่เกินราคากลาง นะครับทั้งนี้นะครับการให้บริการฟื้นฟูในชุมชนกลุ่มกายภาพบำบัดและกิจกรรมบำบัดจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับกลุ่มเป้าหมาย แอล ที ซี ที่มีการลงทะเบียนไปแล้วนะครับ สำหรับงบบริการฟื้นฟูสมรรถภาพด้านการแพทย์นะครับเริ่มมีการ จัดตั้งงบนี้มานะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับตอนนั้นได้รับงบก็คือ สี่ บาทนะครับ กลุ่มเป้าหมายนะครับในช่วงแรกที่เริ่มจัดตั้งกองทุนก็คือดูแลคนพิการโดยเฉพาะ ต่อมานะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับก็มีการเพิ่มกลุ่มเป้าหมายก็คือกลุ่มผู้สูงอายุ และก็ผู้ป่วยนะครับที่จำเป็นได้รับการฟื้นฟูเข้ามานะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับก็มีการเพิ่มกลุ่มผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง เข้ามาในระบบนะครับงบประมาณก็เพิ่มขึ้นนะครับมาเป็น สิบหกบาทสิบสาม สตางค์นะครับ ซึ่งงบนี้ได้รับเพิ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งได้รับคงที่มาจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับเป็นระยะเวลาประมาณ สี่ ปีนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก็มีการตัดกลุ่มผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงออกก็เหลือเป็น สาม กลุ่มนะครับก็คือกลุ่มผู้พิการกลุ่มผู้ป่วยที่จำเป็นได้รับการฟื้นฟูและก็กลุ่มผู้สูงอายุที่จำเป็นได้รับการฟื้นฟูนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการเพิ่มบริการ ไอ เอ็ม ซี และก็บริการ ไอ แอล เข้ามาในระบบ นะครับ แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับได้รับงบเพิ่มมาเป็น สิบแปดบาทเจ็ดสิบสาม สตางค์นะครับ สำหรับงบบริการฟื้นฟูสมรรถภาพด้านการแพทย์นะครับ ที่มีการจัดสรรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับจะมีการแบ่งนะครับ ออกเป็น หนึ่ง ก็คือ การจัดสรรสมทบนะครับให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่มีการจัดตั้งกองทุนฟื้นฟูจังหวัดในอัตราไม่เกิน ห้า บาทต่อผู้มีสิทธิ์ นะครับ ซึ่งในการจัดตั้งสมทบนี้ ก็ขึ้นอยู่กับความเห็นชอบของทั้งสองฝ่ายนะครับ โดยที่นะครับ การบริหารจัดการงบเนี่ยนะครับที่กำหนดให้กองทุนฟื้นฟูจังหวัดต้องดูแลเนี่ยจะประกอบไปด้วยค่าอุปกรณ์เครื่องช่วยคนพิการ เก้า รายการ นะครับค่าบริการฟื้นฟูในชุมชนนะครับก็คือกายภาพบำบัดกิจกรรมบำบัด แล้วก็มีเรื่องของการฝึกไม้เท้าขาวนะครับ การจัดตั้งศูนย์ซ่อมดัดแปลงเปลี่ยนชิ้นส่วนอุปกรณ์หรือการจัดทำอุปกรณ์เครื่องช่วยคนพิการเป็นการเฉพาะ นะครับ การสนับสนุนในเรื่องของการจัดตั้งศูนย์ยืมอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็น การปรับสภาพแวดล้อมเพื่อการดำรงชีวิตอิสระของกลุ่มเป้าหมายนะครับ แล้วก็มีงบในเรื่องของการบริหารจัดการหรือพัฒนากองทุนฟื้นฟู นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ จากที่มีการเริ่มดำเนินงานมานะครับจนถึงปี หกห้า เนี่ย มี จังหวัดที่เข้าร่วมจัดตั้งกองทุนฟื้นฟูทั้งสิ้น ห้าสิบสอง แห่ง นะครับสำหรับเขตสิบของเราเนี่ยมีอยู่ สาม จังหวัดนะครับที่มีการจัดตั้งกองทุนแล้วก็คืออุบลราชธานี จังหวัดยโสธร และก็จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ รายการอุปกรณ์ เก้า รายการนะครับที่กำหนดให้กองทุนฟื้นฟูจังหวัดต้องเป็นผู้จ่ายให้กับหน่วยบริการนะครับก็ได้แก่ไม้ค้ำยันนะครับทั้งประเภทไม้นะครับและประเภทโลหะนะครับไม้เท้าสามขา ไม้เท้าเครื่องช่วยคนตาบอดไม้เท้าขาวนะครับเบาะรองนั่งที่นอนลม รถสามล้อโยกนะครับ รถเข็นทั้งประเภทปรับได้และก็ปรับไม่ได้นะครับแล้วก็มีเรื่องของการจัดบริการฟื้นฟูสามรายการคือกายภาพบำบัดกิจกรรมบำบัดในชุมชนและก็เรื่องของการฝึกไม้เท้าขาวนะครับทั้งนี้นะครับรายการอุปกรณ์เรื่องเครื่องช่วยความพิการเนี่ยคณะกรรมการของกองทุนอาจกำหนดรายการเพิ่มเติมได้อีกตามที่เห็นสมควรนะครับ ในส่วนที่สองนะครับเป็นการจ่ายตามผลงานบริการนะครับ ไม่น้อยกว่า สิบสามบาทเจ็ดสิบสาม สตางค์ต่อผู้มีสิทธิ์นะครับ สำหรับในส่วนนี้จะเป็นการบริหารจัดการระดับประเทศนะครับ จะครอบคลุมหนึ่งก็คือค่าอุปกรณ์เครื่องช่วยสำหรับคนพิการ ทั้งนี้นะครับไม่ซ้ำซ้อนกับรายการที่กำหนดให้กองทุนฟื้นฟูดำเนินการเว้นแต่ว่าเป็นจังหวัดที่ยังไม่มีการจัดตั้งกองทุนฟื้นฟู นะครับสปสช.ก็จะเป็นคนจ่ายให้นะครับก็คือรายการเครื่องช่วยอุปกรณ์เก้ารายการที่กำหนดให้กองทุนต้องทำนะครับ ส่วนที่สองค่าใช้จ่ายเพื่อบริการฟื้นฟูสำหรับผู้ป่วย นะครับที่จำเป็นต้องฟื้นฟูคนพิการและก็ผู้สูงอายุที่จำเป็นต้องได้รับการบริการฟื้นฟู นะครับ เป็นบริการแบบผู้ป่วยนอกนะครับ กรณีที่เป็นจังหวัดที่ไม่มีการจัดตั้งกองทุนนะครับส่วนนี้สปสช.ก็จะเป็นคนจ่ายให้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการจัดบริการดูแลผู้ป่วยนะครับระยะกลางนะครับหรือ ไอ เอ็ม ซี แล้วก็การฝึก ไอ แอล นะครับ สำหรับการจ่ายในส่วนนี้นะครับ ก็ จะมีการจ่ายแบ่งเป็นสองประเภทนะครับหนึ่งก็คือจ่ายตาม fee schedule นะครับก็คือจ่ายตามจริงแต่ไม่เกินรายการบริการที่กำหนดนะครับ แล้วก็เฉพาะเรื่องของบริการฟื้นฟูสมรรถภาพเนี่ย จะจ่ายเป็นระบบ Point System with Ceiling นะครับ ตามรายการบริการที่กำหนดนะครับ สำหรับการเปลี่ยนแปลงนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็จะมีอยู่ สอง ส่วน ส่วนแรกก็คือเป็นการปรับอัตราการจ่ายชดเชยการจัดบริการ ไอ เอ็ม ซี สำหรับผู้ป่วย สาม กลุ่มโรคนะครับก็คือกลุ่มโรคหลอดเลือดสมองนะครับกลุ่มสมองได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็กลุ่มไขสันหลังได้รับบาดเจ็บนะครับ โดยในส่วนของ รายการที่มีการปรับนะครับ ก็คือกายภาพบำบัดนะครับ ตอนนี้ก็คือทั้งหน่วยบริการที่เป็นโรงพยาบาล และก็หน่วยบริการที่เป็นคลินิกกายภาพบำบัดนะครับจะปรับเป็นอัตราเดียวกันก็คือจ่ายชดเชยครั้งละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท นะครับไม่เกิน ยี่สิบ ครั้งสำหรับกายภาพบำบัดนะครับ ส่วนกิจกรรมบำบัดและแก้ไขการพูดเนี่ย ก็จะมีการจ่ายชดเชยที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเหมือนเดิม นะครับแต่รวมสองบริการนี้แล้ว ไม่เกิน สิบ ครั้ง นะครับ ดังนั้นนะครับในเรื่องของการจัดบริการแบบผู้ป่วยนอกนะครับ หรือในชุมชนนะครับสำหรับ การดูแลผู้ป่วย ไอ เอ็ม ซี เนี่ยก็จะเป็นการจัดบริการในระยะ หก เดือนนะครับรวมทั้ง สาม บริการไม่เกิน สามสิบ ครั้ง แล้วก็ยกเลิกการจ่ายชดเชยพิเศษ กรณีการดูแลเป็นผู้ป่วยในนะครับอันนี้จะกลับไปจ่ายตาม ดี อาร์ จี เหมือนเดิมนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการปรับอัตราการจ่ายชดเชยการจัดบริการ ไอ แอล นะครับก็มีการปรับจ่ายเพิ่มขึ้นนะครับจาก หนึ่งหมื่น บาทนะครับเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ก็คือแบ่งจ่ายเป็นสองงวดนะครับ หกพัน บาทกับ ห้าพัน บาทนะครับ สำหรับนะครับการสนับสนุนบริการดูแลผู้ป่วย ไอ เอ็ม ซี เนี่ย ถ้าดูจากการสนับสนุนของสปสช.นะครับ ปีนี้ก็มีการดูแลตั้งแต่ช่วงระยะ acute นะครับก็คือในเรื่องของการฝังเข็มนะครับในเรื่องของการดูแลในระยะ recovery นะครับก็คือการดูแลในลักษณะของ ไอ เอ็ม ซี โอ พี หรือในชุมชนนะครับ หากเข้าสู่ระยะเรื้อรังนะครับก็จะมีของการดูแลฟื้นฟูปกตินะครับงบปกติแล้วก็เรื่องของบริการแพทย์แผนไทยนะครับบริการ ฝังเข็มด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องของการดูแลในลักษณะของ แอล ที ซี นะครับดูแลผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงนะครับ หากเข้าสู่ระยะสุดท้ายนะครับก็จะมีเรื่องของ palliative care ที่เข้ามาดูแลโดยเฉพาะนะครับ สำหรับหน่วยบริการที่สามารถขอชดเชย ค่าบริการ ไอ เอ็ม ซี นะครับหนึ่งก็คือหน่วยบริการที่มีศักยภาพในการจัดบริการฟื้นฟูสมรรถภาพด้านการแพทย์ระยะกลาง นะครับ อันนี้ก็คือหน่วยบริการที่มีศักยภาพตาม Service Plan ของกระทรวงสาธารณสุข หรือเป็นหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสาขาเขตพิจารณาเพิ่มเติม นะครับ และก็รวมไปถึงคลินิกกายภาพที่ผ่านเกณฑ์หน่วยบริการรับส่งต่อเฉพาะด้านกายภาพบำบัดตามที่สปสชกำหนด นะครับ ในปี หกห้า นี้มีการปรับเปลี่ยนในประเด็นนี้ด้วยนะครับ คลินิกกายภาพบำบัดเดิมที่เราเริ่มต้นโครงการนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นหน่วยร่วมบริการเฉพาะด้าน นะครับ แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ปรับสถานะ จากหน่วยร่วมบริการมาเป็นหน่วยบริการรับส่งต่อเฉพาะด้านนะครับ ซึ่งสิ่งที่จำเป็นขึ้นมาต่อก็คือคลินิกกายภาพเหล่านี้ต้องมีการประเมินตนเองด้วยนะครับ สำหรับนะครับ Workflow อันนี้อ้างอิงตาม Flow Service Plan ไอ เอ็ม ซี ของกระทรวงนะครับ ในกลุ่มของรหัสโรคนะครับ ก็จะตามที่ขึ้นปรากฏบนหน้าจอนะครับ ทั้ง สาม กลุ่มโรคนะครับ เมื่อนะครับเข้ารับบริการผู้ป่วยในแล้วนะครับ พอ discharge มาก็จะมีการประเมินค่า Barthel Index นะครับ หากค่า Barthel Index ไม่เกิน สิบห้า หรือเกิน สิบห้า แต่มีภาวะ Multiple Impairment นะครับ อันนี้ก็ให้มา register นะครับในระบบ ไอ เอ็ม ซี นะครับ ซึ่งการจัดบริการจะเป็นการจัดบริการในลักษณะแบบผู้ป่วยนอกก็ได้ หรือไปให้จัดบริการในชุมชนก็ได้ นะครับ เมื่อ register แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีการ เขาเรียกว่าส่งต่อผู้ป่วยไปมาระหว่างโรงพยาบาลชุมชนกับคลินิกกายภาพ ก็ได้นะครับ ไม่จำกัดเหมือนปีที่ผ่านมานะครับ ปี หกสี่ นี่เราจำกัดว่าหน่วยบริการไหน register นะครับ หน่วยบริการนั้นต้องดูแลจนครบนะครับ แต่ปี หกห้า นี้ก็คือระหว่างหน่วยบริการแม่ข่ายนะครับ ที่เป็นคน register นะครับ กับคลินิกกายภาพที่ได้รับการส่งต่อเนี่ย คนไข้ก็สามารถไปรับบริการได้ทั้งในโรงพยาบาลและก็ในคลินิกนะครับ โดยที่นะครับ ตาม Service Plan เนี่ยบอกว่าต้องมีการประเมิน Barthel Index ทุก หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ จนครบ หก เดือน แล้วก็มาดูว่าคนไข้เนี่ย สามารถที่จะไปรับบริการประเภทไหนต่อนะครับ จะ discharge ออกจากระบบก็คือมีค่า Barthel Index เท่ากับ ยี่สิบ ก็คือเป็นคนปกติ หรือมีค่า Barthel Index นะครับอยู่ในช่วง สิบเอ็ดถึงสิบเก้า อันนี้ก็คือไปดูแลโดยบริการฟื้นฟูปกติ ถ้า Barthel Index ต่ำกว่า สิบเอ็ด นี่ก็คือเข้าสู่ระยะ Long Term Care นะครับ ลำดับการจัดบริการ ไอ เอ็ม ซี นะครับ ถ้ามองอีกมิติหนึ่งนะครับ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ Admit นะครับ ได้รับการวินิจฉัยว่าอยู่ใน สาม กลุ่มโรคนี้ นะครับ พอถึงระยะ Discharge จากผู้ป่วยในนะครับ หน่วยบริการที่รับดูแลนะครับ ก็ต้องมีการทำ Discharge Care Plan หรือมี Protocol Plan นะครับ for ไอ เอ็ม ซี มากำกับเพื่อเป็นการดูแลผู้ป่วยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นการ Register ไอ เอ็ม ซี นะครับ สำหรับเรื่องของการจัดบริการหลังจาก register แล้ว อันนี้ก็แล้วแต่ตกลงนะครับ ระหว่างโรงพยาบาลและก็คลินิกกายภาพนะครับที่อยู่ในระบบนะครับ โดยที่โรงพยาบาลจะเป็นผู้ดูแลทั้งหมด หรือ จะโอนไปให้คลินิกกายภาพดูแลร่วมด้วยก็ได้นะครับ ซึ่งการจำหน่ายในตอนนี้นะครับก็จะมีอยู่ สอง เงื่อนไขหลักๆนะครับหนึ่งก็คือมีการให้บริการกายภาพครบ ยี่สิบ ครั้ง นะครับ และหรือมีการให้บริการกิจกรรมบำบัดนะครับ มีการให้บริการแก้ไขการพูด ครบ สิบ ครั้งรวมแล้วนะครับก็คือ สามสิบ ครั้ง หรือระยะเวลาตั้งแต่ register ถึงวันจำหน่ายนะครับ ครบ หก เดือน ให้บริการครบ หก เดือน อันนี้ก็คือเข้าเงื่อนไขในการ discharge ออกจาก ไอ เอ็ม ซี โปรแกรมนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ หากในช่วงระยะ หก เดือน ผู้ป่วยได้รับบริการครบตามเงื่อนไขที่กำหนด นะครับ สปสช.จะไม่จ่ายแบบ ไอ เอ็ม ซี นะครับ ให้กับหน่วยบริการ นะครับ จะจ่ายแบบ Point System ให้กับหน่วยบริการแทนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอีกลักษณะหนึ่งที่ผมพยายามอธิบายให้ฟังนะครับว่าในช่วงที่มาเข้ารับบริการ ไอ เอ็ม ซี ผู้ป่วยนอกนะครับ จะมีการ ส่งต่อระหว่างกันระหว่างโรงพยาบาลและคลินิกกายภาพนะครับ คนไข้ก็คือสามารถเข้ารับบริการได้ทั้งที่โรงพยาบาลและก็คลินิกกายภาพ นะครับ ตามแผนการดูแลที่กำหนดนะครับ สำหรับโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลทั่วไป หรือโรงพยาบาลแม่ข่ายที่มีศักยภาพในการดูแลรับแอดมิดผู้ป่วยนะครับ ไอ เอ็ม ซี นะครับ ก็ดังที่แสดงบนหน้าจอนะครับ กรณีของคลินิกนะครับกายภาพบำบัดนะครับที่ร่วมเป็นหน่วยบริการรับส่งต่อเฉพาะด้านกายภาพบำบัดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เงื่อนไขแรกก็คือต้องเป็นคลินิกที่ได้รับอนุญาตให้ประกอบกิจการสถานพยาบาลตามกฎหมายว่าด้วยสถานพยาบาล มีคุณสมบัติครบถ้วนตามประกาศเกณฑ์การตรวจประเมินขึ้นทะเบียนหน่วยบริการ มีนักกายภาพปฏิบัติงานตลอดเวลาที่เปิดให้บริการอย่างน้อยหนึ่งคน นะครับ มีความพร้อมและก็สมัครใจเข้าร่วมนะครับ มันจะมีใบสมัครนะครับ ให้กรอกบันทึกส่ง ยื่นต่อสปสช.ด้วยนะครับ มีการให้บริการกายภาพบำบัดตามมาตรฐานการประกอบวิชาชีพกายภาพบำบัดนะครับ ก็คือนักกายภาพที่ให้บริการเนี่ยต้องมีใบประกอบวิชาชีพนะครับ และก็ต้องมีการเชื่อมโยงบริการและระบบข้อมูลสารสนเทศร่วมกับหน่วยบริการประจำและเครือข่ายหน่วยบริการที่รับการส่งต่อนะครับ และก็สปสช.ด้วย นะครับ ทั้งนี้นะครับเงื่อนไขการจัดบริการของคลินิกนะครับ ก็คือต่อรายเนี่ยให้บริการได้ไม่เกิน ยี่สิบ ครั้งต่อราย ซึ่งตรงนี้หากคนไข้ไปรับบริการที่โรงพยาบาลก็มานับร่วมด้วยนะครับ และก็นักกายภาพบำบัดในคลินิกเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยสามารถให้บริการผู้รับบริการได้ไม่เกิน แปด รายต่อวันนะครับ คลินิกกายภาพที่จัดบริการ ไอ เอ็ม ซี ของ เขต สิบ อุบลราชธานีนะครับจนถึงณวันที่อัดเทปนี้นะครับก็มีอยู่ทั้งหมด สาม แห่งนะครับก็คือที่ ศรีสะเกษนะครับคลินิกกายภาพบำบัดบุญสิรินะครับซึ่งขึ้นกับเครือข่ายของโรงพยาบาลศรีสะเกษนะครับอุบลราชธานีก็มีบัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดอันนี้อยู่ในเครือข่ายของโรงพยาบาลวารินชำราบนะครับแล้วก็ยโสธรคลินิกกายภาพบำบัดซึ่งเป็นเครือข่ายของโรงพยาบาลยโสธรครับผม สรุปประเด็นการเปลี่ยนแปลงนะครับของ ไอ เอ็ม ซี นะครับก็คือหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแหล่งงบประมาณนะครับเดิมเนี่ยอยู่ในงบบริการปฐมภูมินะครับปีนี้ก็ปรับมาเป็นเรื่องของงบบริการฟื้นฟูสภาพด้านการแพทย์ นะครับ แล้วก็จำนวนของคลินิกที่เข้าร่วมปีนี้ก็ปรับเพิ่มพื้นที่เป้าหมายนะครับเป็น สามสิบสี่ แห่ง นะครับ คุณสมบัติของหน่วยนะครับก็จากเดิมเป็นหน่วยร่วมบริการนะครับ มากลายเป็นหน่วยบริการรับส่งต่อเฉพาะด้านนะครับแล้วก็ปีนี้ไม่มีการ add on นะครับกรณีที่ให้บริการครบนะครับ หนึ่งพัน บาทไม่มีการจ่าย นะครับ โดยที่ หากเป็นการจัดบริการโดยคลินิกกายภาพในเขตกทมก็มาปรับอัตราจ่ายให้เท่ากันทั้งประเทศนะครับ แล้วก็เปิดนะครับเปิดเรื่องของเน้นความต่อเนื่องการจัดบริการระหว่างโรงพยาบาลและคลินิก ไม่มีการล็อกผู้ป่วยที่ register ระหว่างโรงพยาบาลและคลินิกนะครับที่เป็นเครือข่ายร่วมกันนะครับ สำหรับ การจ่ายชดเชยเรื่องของการจัดบริการ ไอ แอล นะครับการดำรงชีวิตอิสระนะครับ ก็ จะเป็นเรื่องของการดูแลนะครับผู้คนพิการนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของการเคลื่อนไหวนะครับ โดยมีมาตรฐานมากำหนดอยู่สองเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือมาตรฐานหน่วยบริการนะครับต้องเป็นหน่วยงานที่ผ่านการรับรองมาตรฐานองค์กรด้านคนพิการของกรมพัฒนาและส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการ นะครับ และก็ผ่านการตรวจประเมินเพื่อขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยร่วมให้บริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ สำหรับมาตรฐานการให้บริการนะครับต้องสามารถให้บริการตามมาตรฐาน ไอ แอล นะครับที่กรมการแพทย์ให้การรับรอง ต้องมีบุคลากรที่ผ่านการอบรมหลักสูตรผู้ให้บริการฝึกทักษะการดำรงชีวิตอิสระของคนพิการนะครับที่เขาเรียกกันว่า ไอ แอล Instructor อย่างน้อยหนึ่งคน นะครับ สำหรับ หน่วยนะครับที่ให้บริการได้นะครับในปี หกสี่ เนี่ยเราเริ่มนำร่องอยู่ สาม แห่งนะครับก็คือศูนย์บริการคนพิการทั่วไปนนทบุรีปทุมธานีและก็ชลบุรีนะครับ ในปี หกห้า เนี่ยนะครับได้รับการแจ้งจาก ทางสภาคนพิการในประเทศไทยนะครับว่ามีหน่วยงานที่มี องค์ประกอบนะครับน่าจะเข้าร่วมองค์การกับเราได้เพิ่มอีกสามแห่งก็เป็นของเขตสิบเราจะ สามแห่งนะครับก็คือ ศูนย์ บริการคนพิการของชมรมคนพิการไทยใจอาสานะครับของจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ศูนย์บริการคนพิการของกันทรลักษ์และก็ศูนย์บริการศรีสะเกษนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องรอให้มีผู้ให้บริการที่ผ่านการอบรม ไอ แอล Instructor อย่างน้อยหนึ่งคนต่อศูนย์ก่อนนะครับถึงจะเข้ามารับบริการในลักษณะของ ไอ แอล ได้นะครับ ครับหากมีคำถามนะครับหรือข้อสงสัยหรือข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถติดต่อผู้รับผิดชอบนะครับได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สอง หรือผ่านเมลตามที่แสดงด้านล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ